สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชียร์ค่ะ
การ์ตูนนะคะสำหรับโครงการดีๆอย่าง Love to Share นะคะ วันนี้เราก็มีมานำเสนอเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นตุ๊กตาค่ะ ความรักของตูนก็คือรักคือการให้นะคะ
นี่
เราก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น วันนี้ตูนก็มีตุ๊กตาหมีเพื่อให้น้องๆได้กอดนะคะ ให้หายอุ่นอย่างนี้
นี่นะคะซึ่งในความหมายของเชียร์นะคะก็ไม่ต่างกันเพราะว่าชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า Love to Share นะคะแต่คือถ้าเรามีความรักแล้วเราไม่แบ่งปันให้กันและกันเนี่ยโลกนี้มันคงไม่สวยงามนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้เชียร์เองก็มีน้องสีตองฮัลโหลนี่นะคะก็เอามามอบให้กับน้องๆถูกต้องค่ะซึ่งก็เป็นความตั้งใจนะคะที่เราอยากจะใส่ความสุขตรงนี้เนี่ยเติมเต็มลงไปแล้วมอบให้กับผู้รับเชื่อได้เลยค่ะว่าการที่มีสิ่งของดีๆอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก่อนแล้วมันจะสัมผัสได้ถึงกำลังใจฉะนั้นแล้วนะคะก็มาร่วมกันเนาะกับโครงการดีๆอย่างนี้นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่
ให้น้องๆได้เล่น
17 มีนาคมค่ะที่บ้านราชวิถีนะคะก็อยากจะให้มามอบสิ่งดีๆอย่างนี้เป็นตุ๊กตาหรือว่า
17 ใช่หรือว่าจะเป็นเครื่องเขียนหรือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ที่สื่อถึงความรักที่เราจะ
ใช่
มอบให้กับน้องๆนะคะ
ถูกต้องค่ะก็นอกจากนี้ก็จะมีศิลปินนะคะอย่างคุณยุ้ยเอ๋ยวงคาราเมลหรือใครก็แล้วแต่นะคะ
หรือว่าจะเป็นเชียร์เป็นเกรซนะคะ
ติดตามได้เลยนะคะซึ่งไปเจอกันได้นะคะสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ facebook.com/yuiyuiclub ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
ค่ะค่ะบ๊ายบาย